แนะนำ สี่ มือถือสเปคแรงราคาประหยัดจาก Poco ในระดับเริ่มต้นขึ้นไปจนถึงราคากลางๆ ฉบับเร่งรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ มือถือราคาประหยัดที่สุดของ Poco ในปัจจุบัน หรือว่าอันดับที่ สี่ ก็จะเป็น Poco ซี หกห้า มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับ Android สิบสาม ซี พี ยู MediaTek Helio จี แปดสิบห้า เริ่มต้นที่ แรม หก กิก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และสูงสุดที่ แรม แปด ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก มีกล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน มาโคร สอง ล้าน และกล้อง คิว วี จี เอ กล้องหน้า แปด ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้ว รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ กับชาร์จไว สิบแปด วัตต์ ปัจจุบันเริ่มต้นที่ราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าชอบมือถือ Poco หรือต้องการมือถือจอใหญ่ใช้งานลื่น สเปคคุ้ม ฟีเจอร์ครบ ราคาถูก และเน้นใช้งานทั่วไป ดูหนังเล่นเฟซตอบข้อความวิดีโอคอลต่างๆ รวมถึงเล่นเกมในระดับเริ่มต้น ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย สำหรับอันดับที่ สาม ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Poco ซี เจ็ดห้า มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ หกจุดแปดแปด นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus Refresh Rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Android สิบสี่ ซี พี ยู MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra เริ่มต้นที่ แรม หก กิก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และสูงสุดที่ แรม แปด ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก มีกล้องหลังคู่ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน และตัวที่ สอง เป็นกล้อง เอ ไอ กล้องหน้า สิบสาม ล้าน มีระบบสแกนนิ้ว มีสแกนใบหน้ารองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ และแบต ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ พร้อมกับชาร์จไว สิบแปด วัตต์ ปัจจุบันเริ่มต้นที่ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทั้งสเปคและราคาอาจจะใกล้กับ Poco ซี หกห้า มากๆ แต่ก็มีความแตกต่างในเรื่องการดีไซน์ ขนาดหน้าจอในเรื่องกล้อง และ Refresh Rate หน้าจอ สเปคโดยรวม ซี เจ็ดห้า ดูดีกว่าเป็นรุ่นใหม่กว่า แต่ก็มีราคาแพงกว่า หนึ่งร้อย บาท ถ้าเน้นใช้งานทั่วไป อยากได้ราคาถูกฟีเจอร์ครบใช้งานลื่น เล่นเกมกราฟิกกลางๆพอได้ และเน้นที่สเปคคุ้มกับราคาถูกเป็นหลัก ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย สำหรับอันดับที่ สอง ก็จะเป็น Poco เอ็ม หก มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ และ Android สิบสี่ ซี พี ยู MediaTek Helio จี เก้าสิบเอ็ด Ultra เริ่มต้นที่ แรม หก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และสูงสุดที่ แรม แปด ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลังคู่ตัวหลักความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด ล้าน และกล้องมาโคร สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบสาม ล้าน มีระบบสแกนนิ้ว มีสแกนใบหน้ารองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ทนละอองน้ำ ไอ พี ห้าสาม มีเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ ที่ใช้แทนรีโมท และแบต ห้าพันสามสิบ มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ ปัจจุบันเริ่มต้นที่ราคา สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเทียบกับ Poco ซี เจ็ดห้า สิ่งที่ดีขึ้นก็คือความละเอียดหน้าจอ ความละเอียดกล้อง ซี พี ยู ทนละอองน้ำและชาร์จไว ที่สำคัญก็คือดีไซน์สวยกว่า แต่ก็มี refresh rate หน้าจอต่ำกว่า รวมถึงราคาแพงกว่า ถ้าชอบมือถือ Poco อยากได้รุ่นใหม่ที่ดีไซน์สวย ชาร์จไว ฟีเจอร์ครบ กล้องความละเอียดสูง และเน้นใช้งานทั่วไปเล่นเกมกราฟิกกลางๆ และอยากได้ความลื่นไหลมากกว่า Poco ซี เจ็ดห้า ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย Poco เอ็ม หก สำหรับรุ่นสุดท้ายหรืออันดับที่ หนึ่ง จะเป็น Poco เอ็ม หก Pro มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอคุณภาพดีอย่าง AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง หนึ่งพันสามร้อย นิต และ Android สิบสี่ ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า เริ่มต้นที่ แรม แปด ความจำ สองร้อยห้าสิบหก และสูงสุดที่ แรม สิบสอง ความจำ ห้าร้อยสิบสอง กิก กล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก หกสิบสี่ ล้าน มีระบบกันสั่น แถมยังมี Ultra Wide แปด ล้าน และมาโคร สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ทนละอองน้ำ ไอ พี ห้าสี่ มีลำโพงคู่ และมีเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ แบตความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์กับชาร์จไวถึง หกสิบเจ็ด วัตต์ โดยจะเริ่มต้นที่ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ในช่วงโปรโมชั่นหรือว่าตอนลดราคา ก็จะขายแค่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าชอบมือถือ Poco เพิ่มงบจากตัวอื่นได้ และอยากได้สเปคโหดๆราคาดีๆ รุ่นนี้จะน่าสนใจมากๆเลย ได้ทั้งจอสวย Refresh Rate สูง ลำโพงดัง กล้องมีกันสั่น แถมยังความจำเยอะฟีเจอร์ครบ ทนละอองน้ำ และชาร์จไวมากๆถึง หกสิบเจ็ด วัตต์ สำหรับความลื่นไหลหรือว่าการเล่นเกม ก็ทำได้ดีกว่าตัวอื่นที่แนะนำผ่านมา ถ้าเอาไปเล่นเกมกราฟิกกลางๆ ยังไงก็ทำได้ดีแน่นอน สนใจ Poco รุ่นไหน ก็ไปหาดูตามห้างหรือศูนย์ใกล้บ้านได้เลย แต่ถ้าขี้เกียจจะไปดู ก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกัน ผมไม่ได้รับสปอนเซอร์จาก Poco แต่ทุกร้านที่อยู่ใต้คลิปก็ผ่านการตรวจสอบมาอย่างดี ก่อนจบคลิปก็ขอเวลาไม่นานเพื่อกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ